สวัสดีครับ พบกับเอมี่พูดไปเรื่อยเรื่อยเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เรื่อง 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 <laughs> คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษแล้วกัน เอ่อ ใครๆก็ถามถึงว่าเอมี่พูดไปเรื่อยๆคือใคร คือใคร ก็คือผมเนี่ย เอ่อ ชื่อ ชื่อ เอ โอเคปะชื่อ เอ และทีนี้ เอ ธรรมดา ก็เป็นแค่ไหน เอ อ่ะ <laughs> ก็ต้องทำอะไรให้มันแบบไม่เหมือนคนอื่นเขาบ้าง พูดไปแล้วก็หัวเราะไป <laughs> บางทีใส่อารมณ์ คลิปบางอันนะครับ ที่ผมเคยผ่านๆมาเคยมีใส่อารมณ์ <laughs> พูดไปแล้วก็หัวเราะ <laughs> ก็ทำเพื่อให้สนุกครื้นเครง เพราะและอีกอย่างนะครับ ก็คลิปเดี๋ยวนี้ทุกคลิปเลย ต้องทำเพื่อเด็กด้วย เด็กๆที่อายุเอ่อสามขวบสี่ขวบที่ดู YouTube เป็นโทรศัพท์เป็นเนี่ย บางทีเนี่ยชอบเลียนแบบ YouTube เอ่อถ้าคลิปอันไหนที่ว่าทำเรื่องร้ายแรง เด็กที่ดูคลิปนั้นน่ะก็จะจำเรื่องนั้นและนำไปปฏิบัติ ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ คลิปบางคลิปเดี๋ยวนี้มันก็เลยต้องมีเรื่องแบบนี้บ้าง <laughs> เยอะพอสมควร เรื่องร้ายแรง เรื่องการพูดด่ากันบางทีอะไร คลิปเดี๋ยวนี้เขาเพื่อให้เด็กได้ดูเรื่องนี้เลยนะ แต่กลับมีการเรื่องด่า บางบางคลิปมีเรื่องทะเลาะกันตี เอามาลงคลิปทำไม <laughs> รู้ก็รู้อยู่เขาไม่ให้มีเรื่องแบบนี้แล้วก็ยังจะมีเอามาลงกันอีกอ่ะ <laughs> โอ้ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ <coughs> ฝากเรื่องนี้ด้วย คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษรายงานตัวของผมเอง อ่ารายงานว่าผมนี่เป็นเด็กที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งคู่เลย แล้วถ้าเกิดใครเคยรู้จักผมในทาง Facebook ทางไลน์ก็จะรู้ว่าผมเป็นคนยังไง ก็ตั้งแต่เด็กเลยเป็นคนที่เรียบร้อย ที่ใครๆก็คิดว่าเป็นตุ๊ดอ่ะ <laughs> ก็ที่จริงแล้วเราก็ดูบางคนก็ชอบถามนะ เธอชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิง เออเราก็ไม่รู้จะพูดยังไง แล้วก็เออเอออยู่ตามตามเนี้ย <laughs> พอโตมา โตมาไปทำงานนู่นทำงานนี่แถวเขาทัก เธอเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง ตอบเขาไปว่า เป็นผู้หญิงในร่างผู้ชายได้ปะ <laughs> สมัยก่อนตอนวัยรุ่นประมาณ ยี่สิบ สามสิบ ประมาณช่วงนั้นจะมีทำงานไปอยู่ที่ไหนใครก็ถาม เอ่อ ตกลงแกเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย เคยไปทำงานอยู่ที่หนึ่ง เอ่อ แบบสามสิบปีที่แล้ว แต่ เพื่อนเขาจะทักว่า ผมไม่ใช่ผู้หญิง ไม่ใช่ผู้ชาย แต่เป็นผู้หญิง <laughs> โอเค ผู้หญิง เออ เป็นอย่างนั้นไป ก็ ตั้งแต่มีชื่อเป็นจากนายเอเป็นเอมี่เนี่ย <laughs> ก็รู้สึกว่าจะแรดพอสมควร <laughs> ก็ เด็กๆที่ดูคลิปนี้แล้วไม่ต้องไปแรดตามนะ ก็เป็นตัวของตัวเอง เป็นผู้ชายก็ขอให้เป็นแมนนิดนึง ไม่ใช่ทำกระตุ้งกระติ้นจนเขาทับเอง <laughs> เป็นผู้หญิงก็ ทำตัวให้เป็นผู้หญิงแบบธรรมดาไปไม่ต้องไปไอ้นี่ไป เป็นผู้ชายก็ ถ้าจะเป็นแมนหรือไม่แมน ทำอะไรก็ทำไปเถอะ เดี๋ยวพอโตไปเราจะรู้ตัวตนของเราเองอะ ถึงเวลาแล้วอะ พอเรียนจบปุ๊บ เออ เอาเราเราผู้ชายนะ เอาไว้หนวดนิดนึง เนี่ย ถ้าไม่ใช่ผู้ชายเป็นตุ๊ดแต่ก็ไม่ต้องไว้หนวดก็โกนทิ้ง แล้วก็อะไรเติมปาก เติมตา แต่แต่งตัวใส่ผมใส่วิกใส่เสื้อผ้า บางคนไปถึงทำนมแปลงเพศไปเลย <laughs> ผู้ผู้หญิงที่แปลงเพศเป็นผู้ชายเดี๋ยวนี้ เคยเห็นป่ะ ดูไม่ออกเลยว่าว่าเป็นผู้หญิงอ่ะ เป็นผู้ชายแบบแต่งตัวแมน เออ เดี๋ยวนี้โลกเปลี่ยนไปเยอะเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ ก็ ขอใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดกับตะไคร้ด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ